มาพวกมึงเข้ามา
Multiplayer
เข้ามาไว้เกมแม่งค่อนข้างน่าสนใจอ่ะชายสูงอ่ะสูงขนาดไหนเดียววะ มี chapter 1กับ chapter
ผีเปรต
2ด้วยอ่ะ
ใช่ skip เลยไป chapter 2เลย
ไอ้เหี้ยเล่น chapter 1ก่อนทีอ่ะ
เดี๋ยวข้ามไปไม่เข้าใจเรื่อง
ไอ้เดี๋ยวมึงจะเล่นไหมเนี่ย ไอ้เดี๋ยวมึงอยู่ไหมเนี่ย
ไม่แล้วดูกัน โอ้ไม่นะมันปิดอันนี้ไปแล้วอ่ะปิดหูปิดอะไรหมดเลย
เราไปเล่นก่อนเลยอ้าวหายไปแล้ว
ไป เออ พวกเราต้องไปกันสองคนแล้วเหรอ
แล้วเกมไม่ยังไม่โหลดเลยอ่ะ
ของกูโหลดละ
กูก็ยังไม่โหลดเลยเน็ตกูก็ต้องการไอ้เหี้ย
ไอ้นี่ไง1-2คนเจอละ
เนี่ยเข้าเลยเข้าเลยเหี้ยช่างแม่ง โอ้ยเน็ตไม่ดี ปิงอะไรวะเนี่ย
เอ้ยแต่มันขึ้นว่ามึงเข้าแล้วแต่มันขึ้นว่ามึงเข้าแล้ว
โอ้ยปิงอย่างเยอะเลยอ่ะปิงอะไร หน่วยสิบร้อยพันหมื่น15,000เฮ้ยปิง15,000เลยเออ กำลัง
<laughs>
แย่
นี่อะ The Tall Man
ชายสูง
สูงแค่ไหนกันเชียว ปิงหมื่นฮะเฮ้ยอะไรวะเนี่ย
อะไร
โอ้
โอ้ย
อ๋ออ๋อเมียตัวเราเหรอนึกว่าผี
ฮะอันนี้คืออะไร ยาย
มันเป็นเมียตัวเรา อย่าไม่มันบอกว่าฮอนี่ฮอนี่
ฮะ ไอเชี่ยไม่ใช่ละ The Tall Man Life
เมียตัวเราเหรอ
ไม่ใช่มันบอกว่าไอ้นี่คือยายนะ
ยาย
Is it a ยาย Are you my grandmother?
ทำไม His mother dead
เฮ้ยมันคือยาย
ยายเหรอ
เออ
อ่าหยุด ตามคุณทำให้ฉันตกใจ
แกคือยายเราอะ ชายสูง chapter ที่1
โอ้ ฉันไม่รู้มาก่อนเลย
เออ
อ๋อยายเรามาเล่าเรื่อง
ปีผ่านไปอ๋อยายมาเล่าเรื่องให้
อ๋อ อ๋อยายเรามาเล่าเรื่อง The Tall Man ยายเรามาเล่าเรื่อง
ฟังเหรอ
The Tall Man เออกูลอยได้
เว้ย เว้ย
เล่ากันเล่ากัน มันยังไม่เสร็จมันยังโกเมนทำอะไรอยู่
อ๋อรู้ละโกโยคาไปที่รถของคุณ
โกเมนอำมาไนอยู่เมื่อกี้ เอากูไปไม่ได้กูติดกำแพงล่องหนในปุ๊บ
เอ้ย ไอ้เหี้ย ใครมันสั่งใครมันสั่งใครสอนให้เอาไฟฉายมาพันไว้บนรถว่า
ปล่อยให้กูไปได้แล้วเกมเออ
ไม่ไป มาขึ้นรถเลย
หรือว่าไฟรถเราพังเราเลยใช้ไฟฉายแทน
ไม่น่าใช่แล้วทำไมมันมืดจังเลยเอาไฟฉายด้านบนดิเออเหี้ยแม่งไอสัตว์แม่งเอาไฟฉายด้านบนจริงด้วย
โอ้ เกมนี่โคตรสุดยอดเลยว่ะ
โอ้โหเกมไม่โหลดไอ้เหี้ยกราฟิกเกมสุดยอดเกินเน็ตกาก
เอ้ยไฟฉายโคตรสว่างเลยอะ
เออว่ะ ก็ต้องโหลดเลยแล้วกูไปแล้วเกมโหลดละ ไปกันดีกว่า
อ๋อมีอ้าวมีกดย่อมีกดย่อแสดงว่าต้องหลบอะไรแน่เลย
มีวิ่งด้วย
กูว่าแม่งเอาแล้วแหละ เอ้ยแต่ไม่มี stamina ว่ะดี
วิ่งเรื่อยๆฉันถ้าไม่มี stamina แสดงว่าไอ้ Tall Man ไม่ต้องวิ่งเร็วมากๆเลยดิ
ใช่
น่ากลัวจังเลยไอ้พวกผีวิ่งเร็วเนี่ยแหละไอ้เหี้ยน่ากลัวที่สุดเลย แล้วพวกกูวิ่งเรื่อยๆเลยพวกกูไม่สนแล้วไม่เสพด้วย ต้นไม้แม่งต้นไม้โคตรใหญ่เลยเนี่ย แต่ไฟฉายแม่งแบบส่องได้โคตรใกล้อ่ะ ต้องมีทางแยกไปขวาขวาร้ายต้องไปทางร้ายๆน้อง
โอ้ยเพื่อน กูตามไม่ทันแล้วเนี่ยมึงวิ่งวิ่งนำหน้ากู
แต่ไฟฉายแบบตอนอยู่ในระยะโคตรสว่างแต่พอนอกระยะนี่มืดเลย
ใช่
เฮ้ย บ้านเปิดประตูเลยไม่รู้บ้านใครเปิดประตูก่อนเลย
พลาด บ้านยาย
ใช่เหรอ
ยาย
My grandmother นี่คือห้องน้ำเฮ้ยเหี้ยไฟตกไอ้สัสเลย ไฟตกแบบตกจริงๆเลยแบบตกมาทั้งดวงอ่ะ
อย่างนี้นะมัน อืม
เออเจอกุญแจ
โหขนาดในบ้านมืดจนต้องใช้ไฟฉายอ่ะ
เออว่ะ ได้กุญแจมาต้องไปอีกทางเหรอน่าต้องไปอีกทาง
โอ้ยกระแทกหน้ากู
<laughs> ประตูดีดหน้าไอ้เนี่ย แม่ง เนี่ยเลี้ยวมาทางนี้ เฮ้ยอะไรอ่ะ
พฤหัสเหรอ
นั่นคือคฤหาสน์ไอ้เหี้ยแม่งถูกด้วยแต่ อ๋อนี่ไงต้องใช้กุญแจนี่ไงน้องบอกแล้วทางร้ายแม่งค่อนข้างโหดเลยนี่ไง
อุ้ยค่อนข้างใหญ่ใหญ่มาก
ไม่ค่อนข้างอะกูว่าใหญ่มากนี่เข้าเลย get inside โอ้โห
โอ้ย เอ้ยบ้านสุดหรู
เฮ้ยสว่างอยู่นะทำเป็นเล่นแต่ใช้ไฟฉายดีกว่าสว่างกว่า
อะไรอะคนรถคนแก่
แล้วนี่คือบ้านยายเหรอเอ้ย มึงมาดูตรงบันไดดิ
ยายเหรอ
เออ ยาย
ยายแกที ยายแกทีโพสหน้าเกงขามากเลย
กูว่านั่นไม่ใช่ยาย
เออคุณยายหรือเปล่า
อ้าว
ไม่ฉันไม่อยากจะ ฉันไม่อยากจะอะไร
มา ยายนั้นทำไมอะไรสักอย่างเหรอทำไมเธอถึงI need find out หาทางออกเหรอ
อ้าวงั้นก็ออกทางเดิมนี่
เออมึงเข้าทางไหนมึงก็ออกทางนั้นไหนเหี้ย
ออกเดิม
ออกไม่ได้
เอา
ไอ้
ทำไมวะ
มึงเข้าทางไหนมึงออกทางนั้นไม่ได้
ประตูแม่งก็ไม่ได้ล็อก
ทำไมเข็มนาฬิกามี3เข็มวะ
นี่ นั่นดิ
อ๋อเข็มนาทีเข็มวิเข็มชั่วโมง
อ๋อ
ทำไมเฟอร์นิเจอร์ในบ้านมันอันใหญ่จังวะไอ้เหี้ย
มาดูหน่อยดิคุณยายเราจะวิ่งไวแค่ไหน
โน
จริงๆก็มันแต่มันมีร้อย
ไอ้กุญแจ basement ไอ้ทางใต้ดินว่ะ
ใช่ที่มันเกมหนึ่งเกมสองมันจะไม่ค่อยปัดปะเพราะเธออยากร้อย
ไปไปไป
ทางนี้นั่นแหละ
อู้
อย่าว่าอะไรน้อง
น่ากลัวมาก ไป basement
จอดำ อ๋อ
อ้าวจอดำ
ให้ดำละ แม่ง basement ใหญ่ยังเลยอ่ะ เกมมัน bad เกมมันค่อนข้าง bad design เรื่องห้องเลย มันทำมาค่อนข้างไม่สมส่วนอ่ะ
ตัวเรา ตัวเราเล็กเป็นมดเลยอะ
เออ
ฝ่ายหาทางออกของคุณ
โอเคได้หาทางออกโอเคได้
กลับขึ้นไปก่อน
หาทางออกไง ก็มันบอกให้ผมหาทางออก
เดี๋ยวเปิดได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้ประตูแม่
เปิดไม่ได้
งติดกาวไอ้เหี้ย กาวตาช้างอ่ะ
เราจะเจอเกมสองครับ
เดี๋ยว คำถามอย่างหนึ่งของกูก็คือแปลว่ามึงดูที่กูแชร์
ก็คือมึงอะ
อ่า
นะครับเรื่องนี้
ทำไมวะ
มึงเห็นใช่ไหม
เออ
ไอ้ชายสูงอ่ะ มึงเห็นใช่ไหมเนี่ย
เออ
วันนี้พิเศษหน่อยคือ
The Tall Man ไหนว่า The Tall Man
หน้าอะไรอะ
เฮ้ย
มันเดินอยู่ใจสูงอ่ะ แกตัวนั่งสูงเลยอ่ะ กูเชื่อว่าแอบตรงหญ้าได้ไม่งั้นมันไม่มีไม่ให้กูแอบหรอก ไอ้เหี้ยนี่มัน The Mimic นี่หว่า
เนียนเหรอวะเนี่ย
กูมันเนียนขนาด The Mimic มันยังมองไม่เห็นไม่เชื่อกู กูเรียนมา
แต่นี่ไม่ใช่ The Mimic
เฮ้ยคล้ายๆนี่ไอ้เหี้ยเกมผีเหมือนกันอ่ะเชื่อกู เอ้ยมึงช่วยเอาหัวมึงออกไปจากหน้ากูด้วยกูมองไม่เห็นนี่อะไรเลย
เฮ้ย
ไอ้กูบอกแล้วมันมองไม่เห็นเลยเนาะเชื่อกูยัง
รอมันกลับมาก่อน ไหนว่า The Tall Man
นะครับเกมที่สองครับผม
มันก็วิ่งไม่ค่อยเร็วนะ
ไม่หรือว่ามันยังไม่ได้วิ่ง
ครับผมกติกาคือคุณต้องผลัดกันมาต่อย
อยากรู้ว่า
หรือว่ามันยังไม่ได้วิ่ง
แล้ว ก็กับทีมกำแพงเหมือนเดิมนะ
อ้อ
หน้าที่ของคุณนะ
ก็ไม่ได้เร็วนี่หว่า
ปากเลยเฮีย
เอาจุกไปเลย
ไอ้เหี้ยเสียงหายใจแม่ง
โคตรหนวกหูอะ
แม่งเลย
เออเกินไปเท่าไหร่ก็ได้ใช่ไหม
ใช่ใช่ มันไม่มีบอก มันต้องวิ่งเข้าไปตรงห้องอะไปแอบอะ ซึ่งกูไม่กลัวละ
รอกับมันมายัง
แม่งไม่เห็นจะชายสูงเลยชายกระจอกไอ้สัส
ช้าช้ามันยาววิ่งช้ากว่าเรา
เออ ต้องปิดประตูมันเข้ามาไม่ได้หรอกเชื่อกูดิ
เราเหมือนเด็กจิ๋วอะเด็กจิ๋วเข้ามาในเนี้ย
รอมันวิ่ง มาหาไอ้น้อง
มันหายใจแล้วมันหายใจ
หาจานนี่หวีหาจาน
เอ้ยมัน respawn อะ
อ๋อถ้าเกิดเราแอบไม่ให้อยู่ในระยะสายตามันจะมองไม่เห็นเราเว้ย
เออแล้วมันก็จะ respawn
เราสามารถแอบหลังกำแพงนี้ได้มันจะมองไม่เห็นเรา กุญแจนี่ไงกูมี
เปิดสิ
อยู่
เปิดเร็วเปิดเร็ว
เชื่อไหมมันวิ่งไล่
ไป
นี่คืออะไร ศพเหรอ
ทำไมศพใหญ่จังวะ
เออ ศพชายสูง
The Tall Man
ชายสูงก็ตายไป หลายรอบไอ้เชื่อกู
The Tall Man The Tall Man แล้วมันมีแค่ The Tall Man เหรอมี The Tall Woman เปล่า
<laughs> หญิงสูง
มันก็ต้องมี The Tall Woman ดิในเมื่อมีหลายตัว
นี่ไง
นี่ Get out
โอ้ คืออะไรอ่ะ
ใช่โอ้ย เอ๊ะอันนี้มันไอที่โกโจสู้กับสุกุนะป่ะไอที่มันยิงอากาศแล้ว Black Flash
อ๋อเออไอ้เหี้ย อาจจะใช่
ใช่ป่ะ
เราอาจจะเจอโกโจสุกุนะก็ได้ใครจะไปรู้ไอ้เหี้ย
แล้วว่าวิ่งไปเรื่อยๆเลยว้าวดำน้
ว้าวมีออกซิเจนว้าว ว้าว
ำโอ้ย
อะไรเฮ้ย อ๋อเดินผ่าน
เออโอ้ย
ไอ้ยี่เหมือน เนี่ย
เดี๋ยวทอแมน
ไอ้เหี้ย
ใช่
ใจสูงกันเดินผ่าน
ทีมกำแพงทำคะแนนรวมกันก็ได้
เออตอนนี้โกโจกับสุกุนะอาจจะสู้กันอยู่ก็ได้ตรงนั้นน่ะแต่เราเลยมาแล้ว เลยไปแล้ว เฮ้ยรูปภาพอะไรอ่ะ
กดเป็นไงนะเลยนะเลยพี่ผมด้วยนะ
Find the key open มันต้องมีไอ้ชายสูงนะไอ้กูเห็นมันเดินอยู่ไอ้
ไปเพื่อผม
เฮ้ยอะไร
นี่ไง
เอ้ยไม่ใช่ชายสูง
อะ
มันไม่ใช่ชายสูง
คุณยาย
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยลูกซองหยิบได้เปล่า
เอามาดิ เฮ้ยรหัส
เดี๋ยวรหัสอ่ะ
9876
นี้นะตอนนี้นะ
คุณยาย
ยายโง่ ยายโง่
ยายแต่ผมหยิบลูกซองมานะ
ยายแกก็โง่เลย
มีภาพมีภาพมีภาพ
จะวิ่งไล่มึง
หรือว่ายาย
มาดิมาดิยาย
อ๋อไปเปิด
มาดิมาดิจะจู
ประตูเข้ามาเร็ว
มาดิจูมจะจู
กูเปิดประตูแล้วกูเปิดประตูแล้ว
แล้วมึงจะปิดประตูเทมหา
ไม่รู้เลย ใช่ห้องครัว
เข้าได้ไหม
มีตู้เซฟอ่ะ
เข้าแล้ว
อ๋อต้องใส่โค้ด
9999876ป่ะ
9876แล้วก็ เอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึง
ใช่ใช่ไหมวะคือจำไม่ได้
ใช่ใช่ใช่
ไอ้จำได้เหรอวะโอ้โหเกิน
ได้กุญแจ
เอามาได้อันหนึ่ง
ของคุณสี่
เอาทำอะไรเอา
7,000
ไปเปิดหน่อยวะ ตรงนู้นเหรอ
ตรงนี้เหรอ เออใช่
อ๋อใช่ เฮ้ยประตูขาว
เอาปิดเลย
ว้า ไม่ให้เราออกเหรอ เฮ้ย The Tall Man
เฮ้ย
ในที่สุดแกถึงฉัน แกต้องการอะไรจากฉัน
น่า
แกต้องการ
คือจะ
ลูกแกอย่างเดียวที่นี่
will never escape or to
แกต้องตัว ที่นี่ได้ แกต้องอยู่ที่นี่ตลอดกา
be
ล
face your
และตอนนี้คือเวลาตายเวลาที่จัดการแกใกล้มาถึงแล้ว
อ่ะมีเอามีแค่นี้เหรอ
อ้าว to be continue สรุปเราตายอ่ะ
เออมัน end of chapter 1 อ่ะ
โอเคต่อไปลองไป chapter 2ต่อใช่ไหมเนี่ย
เดี๋ยวค่อยไป <laughs> เดี๋ยวค่อยไปว่าตอนนี้คลิปแล้ว ก็โอเคเลย
แย่ โอเค
เรียบร้อยครับจบคลิปเรียบร้อยแล้ว
เย
บายจ้้า